ฝึกสตินี่แหละให้มีสติเป็นผู้นำทางตื่นขึ้นมาก็ต้องตั้งสติเลย จะใช้พุทโธเป็นตัวตั้งก็ได้ท่องพุทโธไป ทำอะไรก็อย่าคิดถ้าจำเป็นจะต้องคิดก็คิดแต่เฉพาะเรื่องที่จำเป็นพอไม่ต้องคิดแล้วก็อย่าปล่อยให้มันคิดคอยพุทโธพุทโธไปถ้าไม่ใช้พุทโธก็ใช้การเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของร่างกายแทนร่างกายกำลังทำอะไรก็ทำไปกับร่างกายอย่าไปคิดเรื่องอื่นกำลังเดินก็ไปเดินไปกับร่างกายกำลังอาบน้ำก็อาบน้ำไปกับร่างกาย อย่าให้ไปอาบน้ำไปคิดถึงเดี๋ยวจะไปกินที่ไหนดีไปเที่ยวที่ไหนดี อย่าไปอนาคตอย่าไปอดีตให้อยู่ปัจจุบันอยู่คู่กับร่างกายไปก็จะ มีสติ แล้วพอเรามีเวลานั่งก็นั่งไป นั่งก็จะใช้พุทโธไปก็ได้หรือจะใช้ดูลมหายใจเข้าออกไปก็ได้